เป็นลูกมนต์ดำนะครับ เป็นมนต์ดำเยียพยัคฆ์เสือดำนะครับ แม่เป็นลูกสาวเยียพยัคฆ์เสือดำนะครับผม พ่อเป็นลูกชายมนต์ดำ รอๆเลย ชุดนี้ก็ค่อยๆโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ยังรอ สำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับ มนต์ดำ ไปละ <laughs> หนีไปละ